สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึง อี พี ที่เก้าแล้วนะคะ สุขภาพดีเริ่มจากความเข้าใจตัวเอง สุขภาพดีไม่ได้เริ่มต้นที่ยานะคะ สุขภาพดีเริ่มที่เข้าใจตัวเองค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าร่างกายเขาต้องการบอกอะไรกับเรา หลายๆคนมองหาเคล็ดลับสุขภาพจากภายนอก แต่อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญในการฟังข้างใน เราเหนื่อยง่ายไหม เรานอนพอหรือยัง หรืออารมณ์เราผันผวน เพราะอะไร กินอิ่มแล้วแน่นท้องไหม ทุกสัญญาณในร่างกายคือเสียงกระซิบ อยากให้หันกลับมาดูแลตัวเอง ถ้าเราเข้าใจเราก็จะรู้ว่าร่างกายเราต้องการอะไรจริงๆ วันนี้เพื่อนๆลองใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีฟังตัวเอง แล้วค่อยๆเริ่มเปลี่ยน เพื่อสุขภาพดีจากข้างใน อย่าลืมกดติดตามนะคะ เราจะดูแลสุขภาพใจสุขภาพกายไปด้วยกันค่ะ